بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขความเอ็นดูเมตตาและความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประสบกับบรรดาท่านพี่น้องที่กำลังร่วมให้เกียรติในการรับชมรับฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่าน ในการดำเนินชีวิตของเราในฐานะที่เป็นผู้ศรัทธา เราดำเนินชีวิตอยู่บนโลกดุนยาใบนี้อยู่ในกระบวนการในการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสร้างเรามาในฐานะที่เราเป็นมนุษย์ ฉะนั้นการที่เราอยู่บนโลกดุนยาใบนี้ในฐานะที่เราเป็นมนุษย์นั้น เราไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตบนหน้าแผ่นดินนี้อย่างถูกต้องตามหลักการของศาสนาได้ถ้าหากว่าวันนี้นั้นเราไม่ได้เป็นบุคคลที่ศึกษาหาวิชาความรู้นั่นหมายความว่าเรานั้นจะต้องศึกษาหาวิชาความรู้โดยเฉพาะเรื่องราวของศาสนาเราจะต้องรู้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามเราอย่างไรอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้ให้เราปฏิบัติคุณงามความดีอย่างไรสั่งสั่งใช้ให้เราละหมาดอย่างไรสั่งใช้ให้เราปฏิบัติในสิ่งที่เป็นอามัลอิบาดะห์อย่างไรนี่คือสำคัญเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการที่เรานั้นจะต้องให้ความสำคัญกับการศึกษาหาวิชาความรู้ไม่ว่าจะเป็นความรู้แขนงใดๆก็ตามแต่โดยเฉพาะในเรื่องของความรู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอากีดะห์ในเรื่องของหลักความเชื่อในเรื่องของมันฮัจญ์ในเรื่องของแนวทางในเรื่องของซุนนะห์ที่เราจะต้องเรียนรู้อีกมากมายเพราะว่าการที่เราดำเนินชีวิตอยู่บนโลกดุนยาใบนี้เนี่ยคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสร้างเรามาก็คือให้อิบาดะห์ ในเมื่อเราไม่สามารถเราทุกคนจะไม่สามารถในการที่จะอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ถ้าหากว่าวันนี้นั้นเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับการศึกษาหาวิชาความรู้ฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมอยากจะมาฝากสักหะดีษบทหนึ่งซึ่งเป็นหะดีษที่มีคุณค่าเป็นหะดีษที่ถ้าหากว่าเราได้ยินได้ฟังเนี่ยมันอาจจะเป็นแรงผลักดันในการที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นบุคคลที่มีความภาคเพียรพยายามอุตสาหะในการศึกษาหาวิชาความรู้ وعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول และได้มีสายรายงานนะครับจากอบิดดารดะรอฎิยัลลอฮุอันฮุขอละทรงเมตขอละทรงพอพระทัยแก่เขาด้วยก็แล้วเขาได้กล่าวว่าซามิอะตุฉันเนี่ยเคยได้ยินฉันเนี่ยเคยได้ยินรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉันเคยได้ยินท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยยะกูลได้กล่าวว่า นะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ได้ทรงกล่าวถึงบุคคลที่ดำเนินไปด้วยกับความภาคเพียรพยายามแล้วก็มีวัตถุประสงค์มีเป้าหมายในการศึกษาหาวิชาความรู้เนี่ยท่านนบีบอกว่ามันซะละกะตอรีกัน ยะบตะกีฟีฮิอิลมัน ซะฮะลัลลอฮุซะฮะลัลลอฮุละฮูตอรีกันอิลัลญันนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าบุคคลใดใครก็ตามแต่ซะละกะตอรีกันที่เขาผู้นั้นเนี่ยดำเนินไปในเส้นทางหนึ่ง ที่เขาผู้นั้นเนี่ยอยู่บนโลกดุนยาใบนี้เนี่ยคือดำเนินไปในเส้นทางหนึ่งยะบะตะกีฟีฮิอิลมันโดยที่เขาผู้นั้นเนี่ยแสวงหาวิชาความรู้แขนงหนึ่งฟีฮีในเส้นทางนั้นเนี่ยซะฮะลัลลอฮุละฮูตอรีกันอิลัลญันนะห์อัลลอฮ์บอกว่า อัลลอฮ์ซุบฮะท่านนบีบอกว่าท่านอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะทรงทำให้เส้นทางในการไปสู่สวรรค์ของพระองค์เนี่ยมีความสะดวกมีความง่ายดาย นั่นหมายความว่าวันนี้เนี่ย ชีวิตของเราเนี่ยเปรียบเสมือนกับการที่เราเนี่ยอยู่ในความมืดเราทุกคนเนี่ยเหมือนกับอยู่ในความมืดแต่ความรู้เนี่ยมันเปรียบเสมือนกับตะเกียงที่คอยนำทางชี้นำทางเราในการดำเนินชีวิตไปอย่างถูกต้องวันนี้ถ้าหากว่าเรามีตะเกียงเนี่ยเราก็สามารถในการที่จะรู้ได้ว่าอะไรคืออะไรคือสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่อันตรายที่อยู่ที่อยู่ข้างหน้าเรา ความรู้ก็เช่นเดียวกันเราถ้าหากว่าเรามีความรู้ก็เปรียบเสมือนกับกับว่าเราเนี่ยมีตะเกียงในการที่จะคอยสอดส่องดูแลหนทางในการที่จะไปสู่เป้าหมายที่เรากำลังจะเดินไปนั่นหมายความว่าศาสนาเนี่ยกว่ากว่าที่เราจะเดินทางไปสู่สวรรค์ของอัลลอฮ์เนี่ยเราก็จะต้องรู้ว่าเส้นทางอะไรบ้างที่มันจะมีผลง่ายดายในการทำให้เราไปสู่สวรรค์มันมันอาจจะเป็น สาเหตุหนึ่งถ้าหากว่าเรามีความรู้เนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่จะทำให้เราไปสู่ไปสู่ไปสู่เป้าหมายไปสู่สิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเตรียมเอาไว้อย่างง่ายดาย และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงกล่าวถึงความประเสริฐของบุคคลที่ศึกษาหาวิชาความรู้ความประเสริฐของบุคคลที่ศึกษาหาวิชาความรู้และมีบรรดามาลาอิกะฮ์เนี่ยคอยห้อมล้อม ท่านนบีบอกว่าว่าอินนัลมะลาอิกะตะละตะดะอุอะจนิฮะตะฮาลิตอลิบิลอิลมิริฎอนบิมายัศนะอู ท่านนบีบอกว่าและแท้จริงแล้วเนี่ยบรรดามาลาอิกะฮ์นั้นน่ะ ละตะดะอุอะจนิฮะตะฮาแน่นอนว่าบรรดามาลาอิกะฮ์นั้นจะวางปีกของบรรดามาลาอิกะฮ์เนี่ยลิตอลิบิลอิลมีคือวางปีกในที่นี้คือลดปีกแสดงถึงความนอบน้อมถ่อมตนวางปีกลดปีกแสดงถึงความนอบน้อมถ่อมตนแก่บุคคลที่ศึกษาหาวิชาความรู้ริดอนอันเนื่องมาจากว่ามีความพึงพอพระทัยบิมายัสนาอูหรือบางสายบางสายรายงานก็บอกว่าบิมาสอนาด้วยกับสิ่งซึ่งบุคคลคนนั้นเนี่ยบุคคลที่ศึกษาหาวิชาความรู้คนนั้นเนี่ยได้กระทำอยู่ได้ปฏิบัติอยู่ นั่นหมายความว่าการที่เราเป็นบุคคลที่ศึกษาหาวิชาความรู้ในเรื่องราวของศาสนาเนี่ย บรรดามาลาอิกะฮ์จะให้เกียรติบรรดามาลาอิกะฮ์จะมาคอย มาคอยลดปีกแสดงถึงความนอบน้อมแก่บุคคลที่ศึกษาหาวิชาความรู้ว่าอินนัลอาลิมะลายัสตัฆฟิรุละฮูมันฟิสสมาวาติวะมันฟิลอัรฎิฮัตตัลฮีตานุฟิลมาอิ ท่านนบีบอกว่า และแท้จริงบุคคลที่มีความรู้อัลอาลิมบุคคลที่ศึกษาหาวิชาความรู้นั้นน่ะ มันฟิสสมาวาติวะมันฟิลอัรฎฮัตตัลฮีตานุฟิลมาอิบุคคลที่อยู่ในชั้นฟ้าบุคคลที่อยู่ในผืนแผ่นดินเนี่ยบุคคลที่อยู่ในบรรดาชั้นฟ้าและผืนแผ่นดินเนี่ยนะฮัตตัลฮีตานุจนตราบจนกระทั่งว่าแม้กระทั่งว่าปลาที่มันอยู่ในน้ำเนี่ยฟิลมาอิปลาที่มันอยู่ในน้ำอยู่ในท้องทะเลอยู่ในที่ไหนก็ตามแต่นะครับลายัสตักฟิรุละฮูแน่นอนว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยจะขออภัยโทษจะขอลุกโทษแก่บุคคลที่ศึกษาบุคคลที่เป็นคนอาลิมบุคคลที่ศึกษาหาวิชาความรู้ในเรื่องราวของศาสนา นี่คือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงกล่าวถึงความประเสริฐของบุคคลที่มีความรู้ของบุคคลที่ศึกษาหาวิชาความรู้วะฟัฎลุลอาลิมิอะลัลอาบิดิกะฟัฎลิลกอมะริอะลาซาอิริลกะวากิบิท่านนบีบอกบอกถึงคุณลักษณะของบุคคลที่มีความรู้เนี่ยว่าไง และความประเสริฐความโดดเด่นของบุคคลที่มีความรู้ที่เหนือกว่าบุคคลที่เป็นนักทำอิบาดะห์ นั่นหมายความว่าถ้าหากว่าเราเจอบุคคลที่เป็น ทำอิบาดะห์อย่างเดียวโดยที่ไม่มีความรู้เนี่ยแต่คนที่มีความรู้แต่ไม่ได้ทำอิบาดะห์เนี่ยคนที่มีความรู้เนี่ยจะมีความโดดเด่นและมีความประเสริฐกว่า คนที่มีความรู้เนี่ยท่านนบีเปรียบเทียบเปรียบเปรียบเสมือนกับกะฟัลลิลกอมะริอะลาซาอิลกาวากิบิ เชกเช่นความประเสริฐความโดดเด่นของดวงดวงดวงจันทร์ที่มันมีความประเสริฐที่เหนือกว่าบรรดาดวงดาวอื่นๆวะอินนัลอุลามะอวรซะตุลอัมบิยะท่านนบีบอกว่าบรรดาอุลามะเนี่ยและแท้จริงบรรดาอุลามะเนี่ยคือทายาทผู้สืบทอดมรดกจากบรรดานบี บรรดาบุคคลที่มีความรู้เนี่ยสาเหตุที่เขามีความประเสริฐเพราะอะไรเพราะว่าเขาเนี่ยสืบทอดมรดกจากบรรดานบีอะไรล่ะที่เป็นมรดก วะอินนัลอัมบิยะลัมยุวริซูดีนารันวะลาดิรฮะมัน และแท้จริงบรรดาอัมบิยะบรรดานบีก่อนหน้าเราเนี่ยพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สืบทอดมรดก ที่เป็นดิดีนาร์ที่เป็นดิรฮัมที่เป็นเหรียญเงินเหรียญทองเนี่ยพวกเขาเหล่านั้นไม่ได้ มรดกในที่นี้คือไม่ได้เป็นเป็นเป็นเงินทอง แต่มรดกในที่นี้คืออะไรวะอินนัลอัมบิยะลัมยุวริซูดีนารันวะลาดิรฮะมันวะอินวะอินนามาวะรอซุลอิลมะ และอันที่จริงแล้วเนี่ยพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยได้สืบทอดมรดกก็คือความรู้ ความรู้เนี่ยคือมรดกของบรรดานบี ฉะนั้นบุคคลที่มีความรู้เนี่ยคือบุคคลที่รับรับมรดกจากบรรดานบี นะครับ ว่าฟะมันอาคอดะอูอาคอดะบิฮัดรินวะฟิรินดังนั้นบุคคลใดใครก็ตามแต่ที่ยึดเอาความรู้ ที่ศึกษาหาวิชาความรู้เนี่ยเขาผู้นั้นเนี่ยได้ยึดเอาโชคส่วนที่มันสมบูรณ์ยิ่งในเรื่องราวของศาสนาในเรื่องราวของมรดก วันนี้ถ้าหากว่าเราเนี่ยมีความรู้ในเรื่องราวของศาสนาเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยมีคุณค่า เราจะดำเนินชีวิตบนโลกดุนยาใบนี้เนี่ยอย่างมีคุณค่า อย่างเป็นมนุษย์ที่มีคุณค่าและมีเกียรติอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงยกสถานะให้มีเกียรติ และ การมีความรู้ศาสนาเนี่ยจะนำไปสู่การตักวาจะนำไปสู่การอีหม่าน จะนำไปสู่การปฏิบัติคุณงามความดีและจะนำไปสู่การดะวะห์การเรียกร้องและสิ่งต่างๆนานามากมายเนี่ยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงตอบแทนให้กับบุคคลที่มีความรู้เนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญและก็เป็นสิ่งที่มีความประเสริฐ ฉะนั้นก็อยากจะฝากหะดีษสำคัญสำคัญแบบนี้ให้กับบรรดาพี่น้องและก็ตัวของผมเอง ให้พวกเรานั้นพยายามตระหนักและคำนึงถึงความประเสริฐ ในสิ่งที่เป็นเป็นวิชาความรู้ศาสนาเราจะต้องให้ความรู้ศาสนาเนี่ยมาก่อนความรู้ที่เป็นความรู้ทั่วไปความรู้ทางสามัญเนี่ยเราอิสลามไม่ได้ปฏิเสธ แต่เราเนี่ยจะต้องเลือกความรู้ศาสนาเนี่ยเป็นความรู้หลักในการที่เราจะต้องร่ำเรียนศึกษาหาวิชาความรู้ และสุดท้ายนี้นะครับผมก็ต้องขอดุอาให้กับตัวผมเองแล้วก็พี่น้องทุกท่านที่กำลังร่วมให้เกียรติในการรับชมอยู่ในขณะนี้ขอพระองค์ทรงเพิ่มพูนความรู้นะครับอัลลอฮุมะฟะอานะบิมาอัลลัมตะนะวะอัลลิมนามายันฟะอุนาวะซิดนาอิลมาขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงเพิ่มพูนความรู้ให้กับพวกเราทุกๆคน แล้วก็ขอให้พวกเราทุกคนนะครับเป็นหนึ่งในบุคคลที่ ประสบความสำเร็จทั้งในโลกดุนยาและก็อาคิเราะห์ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอจากลาพี่น้องนะครับ แต่ก่อนจะจากลานะครับจะให้พี่น้องเนี่ยชมบรรยากาศนะครับอันนี้ก็คือผมอยู่ที่ เอ่อปากบาดานะครับปากบาดาจังเอ่ออำเภอละงูนะครับอำเภอละงู อ่าอันนี้คือบรรยากาศนะครับ สามารถมาได้นะครับมาเที่ยว มันมืดนะครับมันมืด อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ อ่า